กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง เป็นคำที่เราได้ยินกันจนคุ้นหู แต่หลายคนก็ยังดำเนินชีวิตอย่างประมาท เหมือนกับไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับกรรมและกฎแห่งกรรม ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นบทพิสูจน์อีกกรณีหนึ่งที่ทำให้เห็นผลจากการกระทำชั่วอย่างชัดเจน เรื่องมีอยู่ว่า นายอัศวินเป็นคนเมืองสกลนคร ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ชอบกินเนื้อสุนัข เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เหมือนคนทั่วไปในหมู่บ้าน เมื่อเกิดมาอยู่ในสังคมเช่นใด ก็มักจะมีวิถีชีวิตคล้อยตามไปกับสังคมอย่างนั้น น้อยคนนักที่จะทำตัวแปลกแยกออกจากสังคม อัศวินเป็นลูกชายคนเดียวของนายสมบัติและนางสมร ทั้งสองรักลูกชายคนนี้มาก พยายามหาเงินส่งให้เรียนสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ด้วยความที่อัศวินเป็นลูกคนเดียวจึงตามใจมาตั้งแต่เด็ก อยากทำอะไรก็ทำ โรงเรียนจะอยู่ไกลจากหมู่บ้าน เวลาเดินทางไปโรงเรียน นักเรียนส่วนใหญ่จะนั่งรถประจำทาง ซึ่งมีอยู่คันเดียว เที่ยวเช้าและเที่ยวเย็น ตอนแรกๆอัศวินกับเพื่อนก็นั่งรถโดยสารไปตามธรรมดา แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นอิสระ เพราะต้องมารอรถนาน อัศวินจึงอ้อนให้พ่อและแม่ซื้อรถจักรยานยนต์ให้ ในที่สุดก็ได้ตามที่เขาปรารถนา การเดินทางโดยรถประจำทาง ข้อดีก็คือทำให้นักเรียนทุกคนกลับบ้านตรงเวลาไม่แวะเที่ยวที่ไหน แต่การขับรถจักรยานยนต์ไปเรียนเองนั้น โดยส่วนใหญ่วัยรุ่นก็มักจะจับกลุ่มกันไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เพราะกลับบ้านตอนไหนก็ได้ หลังจากที่อัศวินได้รถจักรยานยนต์ วิถีชีวิตของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เขาเริ่มจับกลุ่มกับเพื่อนนักเรียนที่มีรถจักรยานยนต์เหมือนกัน จะได้เดินทางกลับบ้านพร้อมกัน แต่ส่วนใหญ่แล้ว หลังจากเลิกเรียน เด็กกลุ่มนี้ก็มักจะชวนกันไปกินเหล้าตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งสถานที่กินเหล้าของเด็กต่างจังหวัดไม่เหมือนเด็กในเมืองที่ไปกินเหล้าตามผับตามบาร์ แต่เด็กต่างจังหวัดมักไปกินเหล้าตามกระท่อมปลายนาที่มีบรรยากาศเย็นสงบดี ตามปกติแล้วเด็กนักเรียนเหล่านี้ได้เงินไปโรงเรียนคนละไม่กี่บาท บางคนได้ไม่ถึงร้อย หากคนไหนที่รวยหน่อยก็จะได้วันละร้อย ซึ่งนั่นก็ถือว่ามากแล้วสำหรับเด็กที่อยู่ในชนบท จริงๆอัศวินและเพื่อนๆก็เช่นเดียวกัน ได้เงินมาโรงเรียนไม่มากนัก แต่ด้วยความที่พวกเขารักสนุก ก็พยายามแบ่งเงินจำนวนน้อยที่มีอยู่นั้น รวมๆกันแล้วไปซื้อเหล้ามากิน เย็นวันหนึ่งหลังจากเลิกเรียน พวกเขาได้ชวนกันไปกินเหล้าที่กระท่อมปลายนาก่อนกลับบ้าน พวกเขามีเหล้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังหากับแกล้มไม่ได้ จึงคิดกันว่าจะกินอะไรดี เพราะไม่มีเงิน ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มต่างก็นั่งมองตากัน ในที่สุดนายสิริลักษณ์ซึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็พูดออกมาว่า นึกออกแล้ว เพื่อนๆก็สงสัยว่าจะกินอะไร เขาก็ชี้ไปที่สุนัขตัวหนึ่งที่วิ่งผ่านมาแถวนั้นพอดี ในที่สุดทุกคนก็ตกลงปลงใจกันว่าจะกินเนื้อสุนัขแกล้มเหล้า พวกเขาต่างถือเศษไม้คนละชิ้น วิ่งไล่ล่าสุนัขตัวนั้น แต่ก็ได้ยินเพื่อนคนหนึ่งตะโกนออกมาว่าให้จับเป็น ถ้าจับตายเนื้อจะไม่อร่อย ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ในที่สุดก็จับสุนัขตัวนั้นได้ เพื่อนจึงบอกให้นายอัศวินหาทางจัดการกับสุนัขตัวนั้น เขาได้จับสุนัขเป็นๆใส่เข้าไปในกระสอบ มัดปากจนแน่นหนา แล้วเอาไปถ่วงน้ำเพื่อให้มันขาดใจตาย ส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็ยืนดูอยู่รอบๆ ไม่มีใครว่าอะไร สุนัขที่อยู่ในกระสอบดิ้นรนสุดชีวิต จนกระทั่งขาดใจตาย หลังจากที่เห็นมันหลุดดิ้นไปนาน จึงยกกระสอบขึ้นมาดู เมื่อเห็นมันตายแน่แล้ว ทุกคนจึงช่วยกันเอาน้ำร้อนที่เตรียมไว้มาลวก ถอนขนและแล่เนื้อมาปรุงเป็นอาหาร กินแกล้มเหล้าอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่ได้คิดเลยว่าก่อนที่พวกเขาจะได้ความสุขนี้มา มีชีวิตหนึ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส มันผูกความแค้นอาฆาตไว้อย่างไรบ้างก็ไม่มีใครรู้ และคงไม่มีใครนึกหรอกว่ากรรมจากการฆ่าสุนัขเพียงตัวหนึ่งนั้น มันจะส่งผลร้ายกับชีวิตอย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่าสุนัขจะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน แต่ทุกชีวิตบนโลกนี้ย่อมรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น และทุกชีวิตย่อมมีความหมาย การทำลายชีวิตของกันและกัน ย่อมส่งผลเสียต่อผู้กระทำอย่างแน่นอน ในกรณีของนักเรียนกลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกัน สองปีผ่านไป นักเรียนกลุ่มนี้ใกล้จะเรียนจบปวช ในระหว่างที่พวกเขาเรียนสองปีผ่านไปนั้น มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันกับเด็กวัยรุ่นต่างโรงเรียนหลายครั้ง ไล่ตีกันเป็นประจำ เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน กลุ่มของอัศวินได้ขับรถจักรยานยนต์ไปเจอกับคู่อริพอดี จึงได้เขม่นกัน แต่ว่ากลุ่มของคู่อริมีมากกว่า พวกเขาจึงคิดว่าหากทะเลาะกันวันนี้ ยังไงก็สู้ไม่ได้แน่นอน จึงพยายามจะถอย แต่คู่อริก็ไล่ตามไม่ลดละ ทั้งมีดทั้งท่อนไม้ครบมือ กลุ่มของอัศวินเห็นดังนั้นจึงตกใจสุดขีด เพราะพวกตนไม่ได้เตรียมอาวุธอะไรมาเลย จึงพยายามขับรถจักรยานยนต์หนีสุดชีวิต กระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง แม้ว่าอัศวินจะพยายามหนีอย่างเต็มที่เหมือนกับเพื่อนๆ แต่ก็โดนจับได้ เพราะรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่อยู่นั้นเกิดเสียหลักล้มลง และเมื่อเขาถูกคู่อริจับได้ อัศวินก็ถูกรุมเตะรุมต่อยอย่างไม่ยั้ง จนกระทั่งคู่อริเห็นว่าเขาหมดแรงแล้วจึงได้หยุด แต่ทว่าก็ยังไม่สะใจ ยังลากตัวอัศวินไปด้วย หลังจากนั้นเขาก็จับใส่กระสอบมัดปาก แล้วนำไปโยนทิ้งในสระน้ำเพื่อทำลายหลักฐาน ส่วนเพื่อนๆของอัศวินก็ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บไปตามๆกัน หลายวันต่อมาเพื่อนในกลุ่มไม่เห็นอัศวิน ก็นึกว่าเขาคงเสียชีวิตแล้ว จึงได้พยายามออกตามหา จนกระทั่งไปเจอศพอยู่ที่สระน้ำ สภาพเหมือนกับตอนที่อัศวินจับสุนัขถ่วงน้ำ กลุ่มเพื่อนจึงได้สติขึ้นมา และรู้สึกสำนึกผิดที่ได้กระทำความชั่วในรูปแบบต่างๆ พวกเขาพูดคุยกันว่าเหตุที่อัศวินเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นเพราะกรรมที่เคยกระทำไว้นั่นเอง และไม่ได้ขบคิดถึงกรรมที่พวกตนเคยกระทำไว้ เพื่อนหลายคนจึงตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับอัศวิน กฎแห่งกรรมนั้นมันทำงานของมันเองตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครที่จะบังคับให้มันเป็นไปอย่างที่ต้องการได้ ทำได้เพียงสร้างเหตุปัจจัยให้มันถูกต้องเท่านั้นเอง การทำความชั่วเป็นการสร้างเหตุปัจจัยให้ตนเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ความดีต่างหากที่เป็นเหตุปัจจัยให้ตัวเราได้รับความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต